รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพชรรามาทุกคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆของแขกรับเชิญมาเล่าสู่กันฟังครับแขกรับเชิญในวันนี้มาเป็นคู่เลยครับผมถือว่าสองคนนี้เรียกว่าเป็นคนที่จัดการในการแถลงข่าวต่างๆหรือเรียกว่า organize ระดับต้นๆของเมืองไทยครับวันนี้นะครับเขาจะมาเล่าถึงเทคนิคในการทำงานให้ประสบความสำเร็จและถูกเรียกใช้อย่างเป็นประจำกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญคืนนี้ถือได้ว่าเป็นมือหนึ่ง organizer ของเมืองไทยพี่ตือสมบัติและพี่ก้องปิยะสวัสดีคร
สวัสดีคร
สมบัติสละ
ับ
ับ
อะไรฮะอะไรฮะ
สมบัติสละ
สมบัติสละขออภัยนะฮะต้องต้องเรียกตามลักษณะที่เจ้าของต้องการ
ชื่อ ชื่อเต็ม
คือ
สมบัติสระ
สมบัติสละ
ไม่ใช่สมบัติค่ะ
นะฮะแต่ที่แน่ๆเราไม่ได้สนใจถึงเรื่องชื่อเท่าไหร่แต่เราสนใจถึงเรื่องเครดิตเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ
organize แถวหน้าของเมืองไทยธรรมดามีกี่แถวเขา organize ในเมืองไทยครับพี่ก้อง
โอ้เป็นสองแถวก็มีนะคะนั่งอยู่เต็มทางเข้ามาทางเข้ากันตนาเนี่ยค่ะ
เป็นไงบ้างคำพูดคำนี้เราจำเป็นที่จะต้องรับไว้และต้องรักษามาตรฐานอย่างไรครับพี่ตือ
คือต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วการที่คนเขาให้เกียรติเราว่าเราอยู่แถวหน้าเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็โชคดีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็
ครับ ครับ
เราก็มีชีวิตปกตินะคะ
เอ้าแต่ต้องยอมรับอะชีวิตปกติก็จริงแต่ว่าใครนึกถึงการจัดงานปั๊บก็ต้องนึกถึงมีแหละพี่ตือบ้างพี่ก้องบ้าง
อืม
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างทำไมเขานึกถึงเราก่อนเราราคาย่อมเยาเราบริการดีเราด่าเก่งเราทุกอย่างพร้อม
จริงๆสองบริสองสองสองบริษัทนี้พูดถึงนะฮะผมถึงเราก็เจอกันบ่อยพี่ตือก็เป็น
เอ้า อ่ะ
ค่ะ
พี่ที่เคารพนะฮะ
ครับ
จริงๆสอง character สองงานไม่เหมือนกันด้วยซ้ำ
ครับ
สองบริษัทจะมี character ต่างกัน
คนละคนละแบบเลยนะคะ
อ่ะสมมุติพี่ก้องอะครับทำไมเขานึกถึงเรา
เอ่อ ถ้าของก้องเองเนี่ยจะเน้นในส่วนของความเอ่อ แปลก
อ่ะแปลก
งานจะแปลกงานแปลกงาน
โหนโหนสลิงปีนปีนตึก
งานจะ หวือหวาตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจดารา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่า งานก็จะเป็นงานที่แบบว่า
ครับ
เอ่อเข้าสู่กลุ่มประชาชนแมสนิดนึง
ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือชอบอะไรที่มันแปลกๆหวือหวาอย่างเงี้ยค่ะ
พูดง่ายๆเหมือน Talk of the Town
ก็จะเป็นสไตล์อย่างนั้นมากกว่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยอายเขาอ่ะคือคนอื่นก็คนเขาทอดเท้าได้
ไม่ พูดไปเถอะหลักฐานมันทนโทษนะฮะแต่ละงาน
แต่ แต่ที่แต่ที่แต่ที่ทำมาบางทีก็คิดไม่หมดแล้วเพราะมันทำมาเยอะบางหลังๆนี้ต้องหนีตัวเองนะเพราะความคิดเนี่ยมันเริ่มกลับมาคือมันเริ่มที่ต้องหาอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วอะค่ะ
ครับ
นะคะ
งานอะไรบ้างที่พี่ก้องคิดว่าแปลกสักงานหนึ่งที่คิดว่าอุ้ยเราคิดได้ยังไงนะงานนี้
อืม อย่างเอ่ออย่างที่เป็นงานซึ่งเคยทำมานะฮะสมัยก่อนยกยกตัวอย่างเลยตอนนั้นที่อาบน้ำกลางแจ้งเนี่ยนะคะครั้งแรกสุดของคุณลูกเกด
ครับ อ๋อ ที่คนชมกันทั้งเมืองเลยใช่ไหม
คุณลูกเกดเมธานีกิ่งโพยมอันนั้นทำให้เกิดพลิกผันของชีวิตบริษัทนะคะ
ครับ ครับ
บริษัทกลับพลิกมาจากอันนั้นคือจากที่บริษัทซึ่งไม่มีใครรู้จักเลยกลับขึ้นมาเป็นคนที่รู้จักเพราะว่าเอาลูกเกดมาอาบน้ำ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนั้นเองเนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ได้รับโปรโมทไปอยู่ที่เยอรมัน
ครับ
ถือเป็นแบบว่าการโปรโมชั่นที่ดี
ครับ
นะคะแต่ก็อาจจะมีกระแสตอบรับเยอะแยะมากมาย
ครับ
อันนั้นก็ต้องปล่อยแต่งานที่รู้สึก happy คืองานหนึ่งคือเปิดตัวกล้องขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐคือโดดเดินโดดมาจากกลางอากาศแล้วก็ถ่ายแบบกลางอากาศ โดยใช้กล้องของเขาที่เป็นคนถ่าย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ลงมาก็อันนั้นก็รู้สึก
อืม
happy เพราะว่าเออมันก็เก๋ดีกว่าความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือคือแบบสไตล์ของพี่ก้องถนัดคือ Talk of the Town
ในส่วนที่ตือจะถนัดคือเรื่องของไลฟ์สไตล์การเข้าถึงคนในเรื่องของ
อืม อืม
ครับ
ว่าการที่เหมือนกับเรานั่งคุยกับคนคนนี้เราจะเข้าใจความรู้สึก
ครับ
ค่ะ
ชีวิตของคนนี้เป็นยังไงเราจะขายเรื่องแฟชั่นกับคนนี้เราจะเป็นยังไงคือไลฟ์สไตล์มันจะมีหลากหลายตั้งแต่การกินเรื่องแฟชั่นการใช้ชีวิตเรื่องความเป็นอยู่ทุกอย่างอันนี้ก็คือสิ่งที่เราถนัด
ครับคือถ้าเกิดสมมติว่าใครอยู่ในลูปนี้ในกลุ่มนี้ต้องการขายความโก้เข้าไปถึงชีวิตผู้คน
ค่ะ ค่ะคือ
ก็น่าจะเป็นทางของพี่ตือที่ถนัดที่สุด
ค่ะคือคืออย่างอย่างกรณีคนอยากจะขายเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นแฟชั่นในเรื่องของ high brand เขาก็จะต้องมาคุยกับเราว่าวิธีการ how to ยังไงในการจะเข้าถึงหรืออย่างบางที
อ๋อ ครับ
product ที่เป็นแฟชั่นแต่ว่าเป็นแบบ ready to wear ที่เป็น mass หน่อยมันจะเป็นยังไงมันก็จะมีวิธีการ
ครับ นั่นจึงไม่แปลกที่ส่วนมากแล้วงานแฟชั่นโชว์จะหนักไปทางพี่ตือ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ประมาณเปิดตัวสินค้า
ค่ะ
ตีลังกาปีนตึกกันไป
ก็ ก็ก็เยอะนะคะก็ทำหลายอย่างเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อย่างที่อันหนึ่งที่ภูมิใจก็อย่างเช่นงานที่ปิดถนนราชดำเนิน
ครับ
รถฟอร์มูล่าวัน
ครับอ๋องานใหญ่
มาวิ่ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนั้นนะคะ
ครับ
อันนั้นก็ได้รับเกียรติให้ทำปิดถนน
กี่ปีแล้วครับพี่ตือครับ
เอ่อ
ก็ออแกไนซ์
ของตือ ทำจริงๆเลยสิบสิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปี
อุ้ยจริงเหรอพี่ตีพี่ตือมากกว่าหนูอีกนะพี่ตู่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งคะ
ค่ะ คือจริงๆถ้าทำอาชีพในวงการนี้ทำมาประมาณเกือบสามสิบกว่าปีละ
ไม่ถึงเหรอ โอ้โหเห็นไหม
เกือบสามสิบปี
สามสิบปีแล้วแต่ว่าจ้ริงๆแล้วแบบว่ามาเป็น
โอ
ใช้ชื่อ
บริษัทที่ทำอีเวนต์นี่คือประมาณสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีนะครับพี่ก้องครับกี่ปีแล้วครับ
โอ้ เออปีนี้พ่อปีที่สิบแปดค่ะ
โอ้โห
สิบแปดคือเปิดคือจริงๆอะเปิด จริงๆเข้าหลังพี่ตือนะ
ครับ
แต่ชีเพิ่งเปิดบริษัท
ครับ
ก็เลยมันก็ไล่ๆกันใช่ไหมพี่
ใช่
คืออันนี้อาจจะอยู่มาก่อนแต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนว่าจะต้องแต่งตั้งเป็นบริษัทอะไรจุดเริ่ม
ค่ะ
ค่ะ
ต้นยากไหมพี่ตือ
จริงๆตือต้องบอกเลยว่าของตือเนี่ยตือโชคดีตือเข้ามาในวงการนี้เพราะตือมีผู้ใหญ่
ครับ ครับ
สนับสนุนนะคะก็มีพี่คุกกี้นะคะคุณธินกร
อืม
ครับ
นะคะพี่คุกกี้ก็ แกก็เป็นเหมือนอาจารย์ก็แกก็สอนเราว่าวิธีการทำงานในลักษณะอาชีพนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้ถือว่าพี่ตือมีพี่เลี้ยงที่ตรงสายงานแต่ดูทางด้านโน้นดูรู้สึกจะไม่ค่อยตรงสายงานเท่าไหร่
ค่ะ
จริงๆเมื่อก่อนทำ พี อาร์ Manager อยู่โรงของกรุงเทพนะคะ
ครับ
กับ Dash Entertainment ก็จับพลัดจับผลูทำมาได้ห้าปีก็เบื่อก็เลยชวนเพื่อนกันออกมาเพื่อนๆก็ชวนมาเปิด
ครับ
Organizer กันไหม
ครับ
ก็เริ่มจากการทำ Organizer โดย มาเริ่มเริ่มทำงานทั่วๆไปก่อนนะคะ
เอาวันเริ่มต้นมีพนักงานทั้งหมดกี่คน
หุ้นส่วนอยู่สามแล้วก็มีพนักงานอยู่สองคน
โอ้โหเยอะมากเลยมีห้าคนเองนะ
แล้วก็ แล้วก็ทำงานบนโต๊ะปิงปอง
ครับ
เพราะว่าอยู่อยู่
เธอยังดีฉันมีสองคน
อยู่ อยู่อยู่อยู่กับเพื่อนอยู่ในอยู่ในอยู่ในออฟฟิศของเพื่อนอยู่บ้านเพื่อนนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ลงเงินคนละห้าหมื่นบาท
ครับก็เท่ากับห้าห้ายี่ห้าสองแสนกว่าบาทเอง
สองแสนมีสองแสนบาทเองค่ะ
มีสองแสนบาทถามจริงๆพี่ก้องวันนั้นคิดว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างไหม
อ่าสองแสนบาทเอง ก็คิดว่าเออก็ออกมาทำดูเองของตัวเองดู
ครับ
แล้วก็ทำให้ดีที่สุดดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิดมาคิดว่าโอ้โหจะต้องประสบความสำเร็จมากแค่ไหนคิดว่าทำวันนี้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งที่เรารักดีกว่า
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็ทำกันแล้วก็ก็แยกกันหางานคุณนายนาก็ทำเรื่องการทีวี
ครับ
ก้องก็มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Organizer พี อาร์
ครับ
คุณณภาดลก็เป็นเออดูแล เอ็ม ดี ทั้งหมด
ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆอะค่ะ
ลองย้อนกลับไปวันแรกที่รับงานเป็นเรื่องเป็นราวรับงานบัตเจ็ตใหญ่กว่าเงินต้นทุนบริษัทเยอะไหมฮะ
โอ้ไม่เลยค่ะพี่ รับแปดหมื่นเองค่ะ รับแปดหมื่นเองค่ะ
คิดว่าน่าจะสักสองสามล้าน
ไม่มีค่ะรับรับงานเมื่อก่อนรับแปดหมื่นแสนหนึ่งกระตอกกระแตะไปเรื่อยเปิดตัวอะไรไปง่ายๆค่ะสมัยก่อนอย่าห้าปีนะคะที่ที่ต่อสู้หาจริงต้องมีจุดยืนนะพี่ตึงนะ
แล้วครับ โอ้
ค่ะใช่
ว่าตัวเรามี character ยังไงเพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอก character เป็นยังไงห้าปีไปหา
ครับ
character เราเจอค่ะ
ครับผมก็เรียกว่าลองผิดลองถูกไปก่อน
ค่ะ
นะครับพี่ตือล่ะครับสองคนกับเงินต้นทุนเท่าไหร่ครับ
อ๋อตือลงทุนจดทะเบียนล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเอายังมีฐานะมากกว่านิดนึง
<laughs> ก็ดูแหวนที่ใส่สิคะเต็มนิ้วแล้วค่ะ
เอ้ย ไม่ไม่หรอกพี่เลี้ยงดีด้วยแล้วผ่านงานมาเยอะไงเอาล้านหนึ่งมั่นใจละมีหุ้นไหมครับ
เออ ไม่ไม่คือจริงๆจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องของการลงทุนนะนะคะคือจริงๆตือต้องบอกเลยว่าจริงๆจุดหนึ่งในการเข้ามาทำงานในอาชีพนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่า
ครับ
เราเรา เราอยากดึงความสามารถของเราที่มีอยู่ข้างในออกมา นี่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็เราก็รู้สึกว่าณเวลานั้นมันมีมันมีช่องว่างบางอย่างที่เราสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้
ครับ ครับ
นะคะมันก็เป็นงานที่เราทำที่มันมีส่วนผสมระหว่างเรื่องของแฟชั่นกับเรื่องของศิลปะเข้ามาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นการที่นำหลายๆสิ่งมารวมตัวกันแล้วไป
ครับ
merge เข้ากับเรื่องของไลฟ์สไตล์ของคนอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งที่เราเราเรา
อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่ตือมีอยู่
มี ค่ะ
นะครับณวันนั้นพี่ตือเป็นห่วงเรื่องธุรกิจไหมไอเรารู้ว่าเรารู้หมดแต่เขาจะมาใช้เราหรือเปล่า แล้วเราจะไปหาเขาแล้วเราจะหากำไรได้อย่างไร
คือ ต้องเรียนให้ทราบจริงๆว่าจริงๆแล้วเป็นคนทำงานเนี่ยไม่ได้เคยคิดเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่
เอาล่ะครับท่านผู้ชมฮะฟรีเลยครับต่อไปนี้
คือคือคือต้องบอกเลยว่าจริงๆเราเอาความสุขในการทำงานเป็นที่ตั้งในการทำงานทุกครั้งคือตั้งแต่เปิดบริษัทหรือก่อนมีบริษัทหรืออะไรก็ตามเราก็จะใช้ความสุขในการทำงานเป็นที่ตั้ง
ครับ
จะอยู่กินนานหรืออยู่กินแป๊บเดียว
ครับ
ก็จะเลือกว่าให้อยู่กินนานอยู่กินนานคือทำให้เขาเหมือนเขาเป็นครอบครัวของเรา
คนที่ทำงานในออฟฟิศทุกคนต้องมีความสุขในการทำงานคือถ้าคุณคุณไม่มีความสุขแล้วเราก็จะบอกเขาว่ากลับบ้านเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
ครับ เออ
แล้วก็หาความสุขให้ตัวเองก่อนคือถ้าเราไม่มีความสุขเราก็ไม่รู้จะไปให้ความสุขคนอื่นได้ไงใช่ไหม
อันนี้ ครับ